ราเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะ มีอีกเด้อพี่น้องค่ะยังมีครบ พี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่งจับฝนตกค่ะเนาะฝนตกก็เลย ตากฝนออกมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะนี่ ย่างค่ะฝนมันตกนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเชื้อเบิ่งนางดูพี่น้องเอ้ย นอนกรองอยู่พื้นดินละค่ะเบิ่งพี่น้องค่ะ อันนี้สาวจ๋าก็สิ ให้นั่งนอนอยู่ ผู้ใดสนใจด้วยพี่น้องค่ะ <laughs> มาหาสาวจ๋าเด้เพิ่นก็ยังสิมาสั่งแล้วก็สิได้เอาไปเพิ่นล่ะค่ะนี่ออกหากแล้วเด้อพี่น้องค่ะนี่ก็คือรากของเขาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งดอก เกินไปบ่ค่ะนี่เกินไปบ่พี่น้อง ดึงดึงดึงเนาะค่ะเนาะเบิ่งเกินไปบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง พี่น้องค่ะนี่ มีดอกเสยด้วยพี่น้องแน่เบิ่งค่ะพี่น้องดูเบิ่งขยุ่มนี่ค่ะนี่ขนาดเพิ่งออกดอกแล้วพี่น้องนี่มีจัง1 2 3 4 5พี่น้องค่ะนี่ มีดอกเสยด้วยพี่น้องแน่เบิ่งค่ะพี่น้องดูเบิ่งขยุ่มนี่ค่ะนี่ขนาดเพิ่งออกดอกแล้วพี่น้องนี่มีจัง1 2 3 4 5ละมือตะละวันค่ะเนาะสาวจาก็อยู่ในสวนค่ะแม้แต่มื้อนี้ฝนตกด้วยค่ะเด้อพี่น้องค่ะ อยู่กับพื้นดินเนาะค่ะเนาะอุ้ย เบิ่งพี่น้อง บ่แม่นขยุ่มเดียวเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะเบิ่งจับฝนตกค่ะเนาะฝนตกก็เลย ตากฝนออกมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะนี่ เนี่ยค่ะนี่เบิ่งดูพี่น้องค่ะเบิ่งอันนี้ฮ่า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  เบิ่งค่ะเบิ่ง เนี่ยค่ะ เบิ่ง พี่น้องค่ะนี่ มีดอกเสยด้วยพี่น้องแน่เบิ่งค่ะพี่น้องดูเบิ่งขยุ่มนี่ค่ะนี่ขนาดเพิ่งออกดอกแล้วพี่น้องนี่มีจัง1 2 3 4 5 3นะพี่น้องเนาะ ฝนมันตกค่ะเราจับไปใส่บ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะ เบิดแนวสิเว้าพี่น้องเอ้ย เพื่อนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะ อันนี้สิตัดจะสิตัดเลยเด้อพี่น้อง เนี่ยค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งเนี่ย เป็นขยุ่มขยำอยู่เด้อค่ะเด้อนี่นอนอยู่กับพื้นเด้อพี่น้องเด้อ ฝนกระตกแล้วพี่น้องค่ะบรรยากาศมันกบเกลื่อนกันอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง เขาจ๋าเด้อค่ะเด้อว่าสิเก็บให้เพิ่นล่ะค่ะสิเก็บบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ ก็มาตะบอนเก่านั่นล่ะพี่น้องเนาะอย่าเป่าเบื่ออย่าเป่านายกันเด้อค่ะเด้อ มึงค่ะเบิ่งนี่ คือมันอยู่กับพื้นดินได้โลด ได้เลยจ้าเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะเบิ่งฝนตกเด้อค่ะเด้อสาวจ๋ากับผ้ากล่องออกมาค่ะหน้าฝนล่ะค่ะ เพิ่นว่าสิมาเอาเพิ่นน่ะค่ะแต่ว่าเพิ่นมาสั่งแล้วเด้อพี่น้องค่ะแต่ว่าสิเก็บบ่ได้สิตัดบ่ได้เพราะมันฝนตกพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะส่วนสาวจ๋า แบกกล้องละค่ะ ฝนตกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ยามังทำไมเป็นอย่างนี้พี่น้องคะเบิ่งค่ะเบิ่ง อยู่กับพื้นดินพี่น้องค่ะนี่ มีดอกเสยเด้อพี่น้องแน่เบิ่งค่ะพี่น้องดูเบิ่งขยุ่มนี่ค่ะนี่ขนาดเพิ่งออกดอกเลยพี่น้องนี่มีจัง1 2 3 4 5อยู่น้ำความผอกกำแพงเนาะพี่น้องเนาะสาวจ๋าค่ะ อันนี้บ่ฮู้ว่ามีหากไปเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นก็สิมาเอาแล้วล่ะค่ะ แต่สาวจ๋าก็สิ เอาเด้อพร้อมตัดกิ่งออกแล้วล่ะค่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ เฮาอยู่แบบพอเพียงนะพี่น้องเด้อแต่ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> มาหาสาวจ๋าได้เลยได้พี่น้องค่ะนี่ อยู่กับพื้นดินเลยเนาะค่ะเนาะ สาวจ๋าล่ะค่ะเบิ่งดูขันพี่น้อง <laughs> อยู่กับพื้นดินเลยเด้อค่ะเด้อแล้วสาวจ๋าแต่ว่าสิตัดพี่น้องค่ะแต่คือสิตัดบ่ได้พี่น้องค่ะมันฝนตกเนาะค่ะเนาะ สาวจ๋าก็เลยให้เบิ่งค่ะนี่ เบิ่งค่ะเบิ่ง อยู่น้ำความผอกกำแพงเนาะพี่น้องเนาะสาวจ๋าค่ะ อันนี้บ่ฮู้ว่ามีหากไปเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นก็สิมาเอาแล้วล่ะค่ะ แต่สาวจ๋าก็สิ แต่ละมื้อแต่ละวันค่ะเนาะสาวจ๋าก็อยู่ในสวนค่ะแม้แต่มื้อนี้ฝนตกเด้อค่ะเด้อ เพิ่นมาสั่งแล้วเด้อพี่น้องค่ะแต่ว่าสิเก็บบ่ได้สิตัดบ่ได้เพราะมันฝนตกพี่น้องค่ะ <laughs> เนาะค่ะเนาะส่วนสาวจ๋า แบกกล้องละค่ะเด้อพร้อมตัดกิ่งออกแล้วล่ะค่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ เฮาอยู่แบบพอเพียงนะพี่น้องเด้อแต่พี่น้องค่ะ อยู่กับพื้นดินเนาะค่ะเนาะอุ้ย เบิ่งพี่น้อง บ่แม่นขยุ่มเดียวเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะเบิ่งโลด ได้เลยจ้าเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะเบิ่งฝนตกเด้อค่ะเด้อสาวจ๋ากับผ้ากล้องออกมาค่ะหน้าฝนละค่ะ เพิ่นว่าสิมาเอาเพิ่นน่ะค่ะแต่ว่า6 7 8ดอกพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งนี่คือดอกบักนาวเด้อพี่น้องเด้อคุณค่ะ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งค่ะ ฝนตกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ยามังทำไมเป็นอย่างนี้พี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง อยู่กับพื้นดินจ้าว่า เราจะสิบ่เก็บค่ะเนาะนี่ฝนตกเด้อพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะอยู่น้ำ กำแพงเนาะค่ะเนาะกองไว้ ฝนตกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ยามังทำไมเป็นอย่างนี้พี่น้องค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง อยู่กับพื้นดินมันกบเกลื่อนกันอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง เราจ๋าเด้อค่ะเด้อว่าสิเก็บให้เพิ่นล่ะค่ะแต่สิเก็บบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งเนี่ย เป็นขยุ่มขยำอยู่เด้อค่ะเด้อนี่นอนอยู่กับพื้นเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกแล้วพี่น้องค่ะบรรยากาศ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> มาหาสาวจ๋าได้อยู่นำความผอกกำแพงเนาะพี่น้องเนาะสาวจ๋าค่ะ อันนี้บ่ฮู้ว่ามีหากไปเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นก็สิมาเอาแล้วล่ะค่ะ แต่สาวจ๋าก็สิ แต่ละมื้อแต่ละวันค่ะเนาะสาวจ๋าก็อยู่ในสวนค่ะ แม้แต่มื้อนี้ฝนตกเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ นี่ มีดอกเสยเด้อพี่น้องแน่เบิ่งค่ะพี่น้องดูเบิ่งขยุ่มนี่ค่ะ นี่ขนาดเพิ่งออกดอกเด้อพี่น้องนี่มีจัง1 2 3 4 5ย่างค่ะฝนตกนะพี่น้องเนาะ อันนี้ ก็เป็นเชื้อค่ะเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่ก็แล้วกันมื้อนี้ฝนตกฝนลงดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เกินไปบ่ค่ะนี่เกินไปบ่พี่น้อง ดึงดึงดึงเนาะค่ะเนาะมันเกินไปบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง จับฝนตกค่ะเนาะฝนตกก็เลย ตากฝนออกมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะนี่ เพิ่นมาสั่งแล้วเด้อพี่น้องค่ะแต่ว่าสิเก็บบ่ได้สิตัดบ่ได้เพราะมันฝนตกพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะส่วนสาวจ๋า แบกกล้องละค่ะพี่น้องค่ะ อยู่กับพื้นดินเนาะค่ะเนาะโอ้ย เบิ่งพี่น้อง บ่แม่นขยุ่มเดียวเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะเบิ่งสาดเนาะพี่น้องเนาะ ฝนมันตกค่ะสาวจ๋าไปไสบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ย่างค่ะฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ ก็เป็นเชื้ออยู่แบบพอเพียงพี่น้องค่ะมีหยังเฮาก็สามารถเฮ็ดได้พี่น้องค่ะใช้พื้นที่บ่หลายเด้อพี่น้องเด้อแต่สาวจ๋าก็อยู่ได้ค่ะเนาะเดี๋ยวก็ต้นเดี๋ยวก็มาจับฝนตกค่ะเนาะฝนตกก็เลย ตากฝนออกมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะนี่เบิ่งพี่น้องเอ๋ย มันอยู่นำพื้นดินเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ว่าสิตัดแล้วล่ะพี่น้องมันสิอยู่จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคะมาอีกคือเก่าค่ะเนาะมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องคะก็บ่แม่นบรรยากาศหรอกพี่น้องคะเพิ่นมาสร้างบักนาวไว้เนาะพี่น้องเนาะจะเอาไปให้เพิ่นล่ะค่ะเบิ่งพี่น้องเอ๋ย มันอยู่นำพื้นดินเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ว่าสิตัดแล้วล่ะพี่น้องมันสิอยู่จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสิตัดพี่น้องค่ะแต่คือสิตัดบ่ได้พี่น้องค่ะมันฝนตกเนาะค่ะเนาะ สาวจ๋าก็เลยให้เบิ่งค่ะนี่ เบิ่งค่ะเบิ่ง แต่ว่าสิตัดพี่น้องค่ะแต่คือสิตัดบ่ได้พี่น้องค่ะมันฝนตกเนาะค่ะเนาะ สาวจ๋าก็เลยให้เบิ่งค่ะนี่ เบิ่งค่ะเบิ่ง โลด ได้เลยจ้าเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะเบิ่งฝนตกเด้อค่ะเด้อสาวจ๋ากับพากล้องออกมาค่ะหน้าฝนละค่ะ เพิ่นว่าสิมาเอาเพิ่นนะค่ะแต่ว่าพี่น้องคะมาอีกคือเก่าค่ะเนาะมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องคะก็บ่แม่นบรรยากาศหรอกพี่น้องค่ะเพิ่นมาสร้างบักนาวไว้เนาะพี่น้องเนาะจะเอาไปให้เพิ่นล่ะค่ะ ย่างค่ะฝนตกนะพี่น้องเนาะ อันนี้ ก็เป็นเชื้อเลยได้พี่น้องค่ะนี่ อยู่กับพื้นดินเลยเนาะค่ะเนาะ สาวจ้าล่ะค่ะเบิ่งดูขันพี่น้อง <laughs> อยู่กับพื้นดินเลยเด้อค่ะเด้อเด้อจ้าเด้อ พร้อมตัดกิ่งออกแล้วล่ะค่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ เฮาอยู่แบบพอเพียงนะพี่น้องเด้อแต่พี่น้องคะมาอีกคือเก่าค่ะเนาะมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องคะก็บ่แม่นบรรยากาศหรอกพี่น้องคะเพิ่นมาสั่งบักนาวไว้เนาะพี่น้องเนาะจะเอาไปให้เพิ่นล่ะค่ะเด้อพร้อมตัดกิ่งออกแล้วล่ะค่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ เฮาอยู่แบบพอเพียงนะพี่น้องเด้อแต่ ตลาดขยุ่มขยำเนาะค่ะเนาะส่วนสาวจ้าค่ะกระตากฝนคือเก่าค่ะเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันคลิปใหม่ มักในสิ่งที่โหลด ได้เลยจ้าเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะเบิ่งฝนตกเด้อค่ะเด้อสาวจ้ากับผ้ากล่องออกมาค่ะหน้าฝนละค่ะ เพิ่นว่าสิมาเอาเพิ่นนะค่ะแต่ว่าเนี่ยค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งเนี่ย เป็นขยุ่มขยำอยู่เด้อค่ะเด้อนี่นอนนอนอยู่กับพื้นเด้อพี่น้องเด้อ